ใครเข้ามารับชมแล้วกด subscribe ให้ด้วยใบมะกรูดให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดู ลายกล้ามเนื้อจาก อี พี สองนะครับ จะมาให้ดูเพื่อนๆทุกคนก็จะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อไปนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะมาพูดถึงลายกล้ามเนื้อของหน้าอกนะครับ ว่ามีกี่มัดนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกนี้มีสามมัดนะครับ คืออกบน อกบนก็จะติดกับไหปลาร้านะครับ ต่อมาอกบน อกกลาง อกกลางอยู่ด้านนี้นะครับ อกกลางเราก็เฉดร่องกลางขึ้นไปเลย แล้วต่อมาก็คืออกล่าง อกล่างก็จะเป็นรอยตัดนะครับ อันนี้ก็จะมาทำให้ดูว่าผมจะสามารถกระดิก กล้ามเนื้อหน้าอกได้ไหม ก็ดูเอานะครับ กระดิกได้ปะ ไม่รู้ว่ากระดิกไงนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเค โอเคครับ เพื่อนๆทุกคนก็เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ